สวัสดีครับ พบกับผมมาร์คนะครับใน YouTube Channel ของ Land's Mark นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับและแน่นอนครับผมอยากจะนำเสนอที่ดินแปลงใหม่ของเรานะครับวิวภูเขานะครับด้านหลังของผมแน่นอนครับถ้าท่านเจอภูเขาลูกนั้นนะครับนั่นคือเขาชะโงกครับซึ่งอยู่ไม่ไกลจากผมนะครับเพียงแค่ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะครับเขาชะโงกคือโรงเรียนนายร้อยจปรนะครับซึ่งโรงเรียนนายร้อยจปรอยู่ห่างจากเรา ห้า กิโลเมตรนะครับผมอยู่ห่างจาก แยกจปรสี่กิโลเมตรและก็อยู่ห่างจากถนนสุวรรณศรเพียงแค่ สองจุดเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับที่ของผม ยี่สิบสาม ไร่เศษนะครับแบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่สิบ แปลงนะครับแปลงละ สองร้อย ตารางวานะครับฝั่งขวามือของผม ยี่สิบ แปลงนะครับและก็ฝั่งซ้ายมือของผมอีก ยี่สิบ แปลงครับแน่นอนครับเมื่อเรามีการทำแปลงใหม่เราก็จะมีการทำถนนภายในโครงการนะครับอย่างที่ท่านเห็นตอนนี้นะครับเรามีการปรับหน้าดินอยู่นะครับผมซึ่งถนนในโครงการของเรานะครับกว้างมากถึง เก้า เมตรด้วยกันนะครับหาได้ไม่ง่ายเลยนะครับที่จะมีการทำถนนในโครงการกว้างถึงขนาดนี้เรามีให้ท่านที่นี่ที่เดียวนะครับและที่สำคัญนะครับถ้าท่านสังเกตเห็นนะครับทุกแปลงเลยนะครับผมจะสามารถ มองเห็นวิวภูเขาได้ทุกแปลงนะครับและทุกแปลงก็จะหันหน้าเข้าหาถนน เก้า เมตรที่ผมว่านะครับสำคัญยิ่งกว่าเลยนะครับเราจะมีการเดินระบบไฟนะครับระบบไฟฟ้านะครับแล้วก็น้ำประปาให้กับท่านจนถึงแปลงเลยนะครับที่ไหนจะให้กับท่านได้มากขนาดนี้คงไม่มีครับที่นี่ที่เดียวเลยนะครับอยู่กับธรรมชาตินะครับเสียงนกที่ท่านได้ยินนะครับเสียงนกร้องนะครับ นะครับ ติดกับเราฝั่งนี้ท่านจะสังเกตเห็นว่าไม่มีใครอยู่เลยนะครับผมชาวบ้านก็จะอยู่ถัดออกไปนะครับแต่ไม่ไกลมากนะครับในหลักร้อยเมตรนะครับจะไม่ได้รู้สึกเปลี่ยวนะครับผมในส่วนฝั่งซ้ายมือก็เช่นเดียวกันก็จะเป็นสวนของชาวบ้านนะครับผมและบ้านของชาวบ้านก็จะอยู่ห่างจากเราในหลัก หนึ่งร้อย เมตรด้วยเช่นกันนะครับที่นี่เป็นที่ที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่กำลังจะมองหาบ้านที่สองนะครับไม่ไกลจากกรุงเทพขับรถเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงนะครับก็จะถึงที่ตรงนี้นะครับ ผมแนะนำที่ตรงนี้เลยนะครับแล้วท่านจะชอบนะครับและอีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับท่านไหนที่กำลังจะตัดสินใจซื้อที่ดินแปลงอื่นนะครับผมขอให้ท่านคิดดูอีกทีหนึ่งก่อนนะครับแวะเข้ามาดูแปลงของเราก่อนนะครับก่อนที่ท่านจะตัดสินใจซื้อที่ดินแปลงอื่นเพราะผมเชื่อว่าเมื่อท่านมาที่นี่ท่านก็จะรักที่ดินแปลงนี้เหมือนที่ผมรักนะครับผมที่สำคัญยิ่งกว่านะครับจะมีใครให้คุณได้มากขณะที่เราให้คุณนะครับความแตกต่างตรงนี้จะทำให้คุณรู้สึกไม่เหมือนคนอื่นนะครับผมคุณมาและก็สร้างบ้านอยู่ได้เลยนะครับผมสังเกตเห็นว่า ภูเขาที่เราเห็นนะครับอยู่ไม่ไกลเลยนะครับจะอ่านในสกรีนอาจจะดูเหมือนไกลนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วอยู่ใกล้มากๆเลยนะครับที่ที่ไกลแบบนี้นะครับสาธารณูปโภคครบแบบนี้หาได้ไม่ง่ายนะครับถนนกว้างขนาดนี้ ผมเรียกวิวข้างหลังว่าวิวเงินล้านนะครับไม่อยากจะนึกเลยครับว่าหน้าหนาวอากาศจะดีขนาดไหนนะครับผมผมจะรอรับท่านอยู่ที่แปลงนะครับผมเพราะว่าอีกไม่นานนะครับเราจะเปิดให้ท่านแวะเข้ามาดูแปลงก่อนที่จะมีการจองจริงและเมื่อมีการอัปเดตในเรื่องของวันและเวลาผมจะเอามาแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับติดตามคลิปดีๆครับความคืบหน้าเดี๋ยวผมจะเอามาแจ้งให้กับท่านทราบอีกครั้งหนึ่งในเพจของ Landmark และก็ใน YouTube Channel ของ Landmark นะครับอย่าลืมกด subscribe และก็กดติดตามนะครับท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องของเรานะครับวันนี้ขอบคุณมากๆที่รับชมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ